กลับมาแล้ววันนี้คุณอยู่กับ
พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรในบ้านด้วยหรือว่าหลีกเลี่ยงการไปนั่งใต้
เจ้าไฟเดย์ตัวเดิมแต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือ
สิ่งอะไรที่มันอยู่บนเพดานแล้วมันอาจจะไม่มั่นคงแข็งแรงนะครับ
แอมกล้องแม่นี้มาจากไหน
นี่ไงเขาบอกอยู่ในบ้านตัวเองแท้ๆนะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
ของฟรีนั่นแหละ วันนี้เราก็อยู่ใน map อีก map หนึ่งที่เป็นแนว Funky Friday นะ
พาพนักงานไปเที่ยวระหว่างทางปวดท้องแวะเข้าปั๊มหน่อย
เรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่า map นี้นะ มันก็เหมือน
คนก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่ขึ้นรถกันสักทีจอดตั้งนานแล้วเอาไปดูซิว่าทำไมครับ
ผมขี้เกียจเนี่ย ตอนนี้อะข้างบนจะมีคำว่าเมนูไอ้นูใช่ไหม เมนูแหละ มันจะมี skin ไลฟ์ นี่จะมี skin ทุยนี่มีท่าอันนี้จะเป็นท่าของเรานะครับท่าแต่ละอย่างนะแล้วจะเป็นท่าของบอยเฟสแต่นี่เราต้องซื้อมาก่อนอันนี้ผมเล่นไปละ มันจะใช้ท่าชาร่าคาร่าวันนี้ผมติดแซนอยู่วะมีแซนมาขายป่ะวะ
เออ
วันนี้ผมติด Undertale เลยอะวันนี้ผมติด Undertale เลยวันนี้อะไรมั่ง
คือคุณยายมากับคันนี้ แต่รถทัวร์คันนู้นน่ะเขาพาพนักงานไปเที่ยวเขาเปิดเพลงยายก็ยายขอเต้นก่อนแป๊บนึง
อะไรอะ ในการดูร้านค้านะครับ แล้วก็เข้าไปในนี้
เพลงมันสนุกเหลือเกิน
วิธีการดู point เหรอผมไม่รู้ต้องมาเข้าไปร้านค้าครับร้านค้าก็จะเป็น
คนก็ลูกหลานก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรยายนะ ถ่ายคลิปแล้วเอายายไปยาย
มีคนเซ็งอยู่คนหนึ่งเอาสตาร์ทีสมาเดี๋ยวให้กินถ้ากินสตาร์ทีสหนึ่งจะสามารถ
แม่ยายเต้นกันอยู่อย่างนั้น นี่ฮะเมื่อรถทัวร์คันนี้เขาพาพนักงานไปเที่ยวแล้วแวะมาเข้าปั๊ม
ขายของได้ทุกวัน ถ้าไม่พอเดี๋ยวเอาเจนลี่เดี๋ยวเอาทุยถ้าไม่พอเดี๋ยวอาจจะเอาอันโตมิทีสให้เอาไหมเอาอันโตมิทีส
นะฮะเพราะว่าพนักงานเขาปวดท้องกัน เสียงเพลงก็เปิดออกมาดังลั่นคุณยายชุดแดงที่ลูกหลานพาไปเที่ยว แม่เพลงมันกระแทกใจยายเหลือเกินทำยังไงยายยังไม่อยากจะเข้ารถเลยยายก็เลยเต้นต่อลูก
ฮัลโหลครับซื้อขายของนะครับ ขาว
หลานก็ไม่ได้ห้ามแถมยังเต้นเป็นเพื่อนส่งเสียงเชียร์ให้ยายเขาเต้น
What the hell wait สีแดง what the
นะครับ คุณยายยังแข็งแรงสุขภาพดี
ทาบิ แต้มมันมีน้อยมากเลย
สีแดงแดง
แต้มมันมี 555 คะแนน
สุดท้ายเต้นจบไปหลายเพลงนะกว่าจะได้ไปเที่ยวกันต่อ
แหมยายน้ำแข็งเนี่ยก็อยากเต้นสู้
นรกโอ้โหนรก 4,000
ใจแดงๆเหมือนกัน เอาคุณผู้ชมค่ะยุคนี้ทุกอย่างมันแพงจริงๆแต่ว่าไปดูร้านนี้หน่อยค่ะข้าวแกง5
ครับ
บาท
ฮะ
กินได้จริงไหมกินได้จริงๆ
ดูซิมีอะไรบ้าง
ฮะ
โดยเฉพาะเด็ก5 บาทค่ะดูกันเลยค่ะ
มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยอะ
เอาละครับเลือกเลยลูก5 บาท
มีบ๊อบเลยมีบลาบลาบลาช่างมัน เพื่อนขายของเซ็งจังเลยเอาสตาร์ทีสไหมสตาร์ทีสสตาร์ทีส
ไหมคือเด็กอ่ะอิ่มอยู่
ไม่เอาโอเค
แต่เราที่ต้อง10
เพราะว่า
ถ้วย
เอา10เลยเหรอ สัก4 ถ้วยก็อิ่มแล้วไหมทัศนัย
อ๋อโอเค
ละ
นี
วันนี้ผม่จะไม่เล่นกับคนอื่นวันนี้ผมจะมาเล่นกับบอทแป๊บหนึ่ง
คือชาวเน็ตเห็นค่ะเขาบอกว่าร้านแบบนี้ขายใกล้โรงเรียนแน่เลยข้าวราดแกงเนี่ยถ้วยละ5ถ้วยอาจจะไม่ได้ใหญ่ไงแต่เด็กๆเขากินแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าก็เป็นเด็กนะเมนูหลายอย่างเลยอ่ะเมื่อกี้ดิฉันเห็นอะไรข้าวมันไก่เลยแล้วก็มีพวกอะไรนะหมูทอดมีกะเพราแบบเนี้ยค่ะชาวเน็ตเขาบอกว่าจริงๆเด็กลูกชิ้นทอดก็มีด้วยนะแบบเนี้ยแล้วบางทีเด็กบางคนพ่อแม่ให้ตังค์ไปโรงเรียนเนาะ 5บาท 10 บาท20 บาทแบบเนี้ย
เอาอะไรดี เอาอะไรดี เอาอะไรดีครับ ดีต้องชาร่าอยู่แล้วคาร่าชาร่าชาร่า
อย่างน้อยให้20 บาทแบ่งมา5 บาทมากินข้าวนี่ก็อิ่มไป1 มื้อ
ก่อนแล้วก็เข้าไปในห้องนี้เป็นห้องซ้ำกับบอทนะครับ
ต้นทุนอ่ะทุกอย่างมันสูงขึ้นแต่แม่ค้าร้านเนี้ยค่ะเขาก็ยังน่ารักยังขายราคานี้อยู่คุณเคยไหมสมัยเรียนคุณกิน5
เข้าไป ชิปเข้าไปห้องนี้นะครับ
บาทไหมหรือคุณกินเท่าไหร่
เตรียมตัวทุกคน
5 บาท
ผมจะเปิดเพลงใน 3
หน้าโรงเรียนทุกอย่างอร่อยหมดตอนเลิกเรียน
2
ใช่
อยากรู้เหมือนกันนะทุกวันนี้ในโรงเรียนพวกร้านค้าที่ไปขายเนี่ยนะเขาขายจานละเท่าไหร่กันนะ
1 ว่า
นั่นน่ะสิ
นี่ถามสิพ่อแม่ลูกหลานให้ตังค์ไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่พอไหม
พี่น้ำแข็งให้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยยังขวบครึ่งยังไม่ไปโรงเรียน
อ๋อยังไม่ไปโรงเรียนนะ จากข้าวแกงถูกมาดูนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ
15 บาทเท่านั้นเองนะแล้วร้านนี้เขาการันตีไม่มี
เอาเพลงนี้ครับเอาเพลงนี้เลยกัน
ของคุณกิตติศักดิ์หรือว่าคุณ
โห ได้ 27 คะแนน โอ้โห เพื่อน นายร้องเพราะจริงๆ เลย แต่นายจะเพราะกว่านี้นะถ้านายกินสตาร์ทีส